สวัสดีครับนี่คือรายการยักษ์เขียวนั่นเองนะครับวันนี้กลับมาพบกับพี่ยักษ์เขียวนะครับและน้องยักษิ้วคนเดิมของเรานี่เองนะครับพี่นาคุณตากเราไม่ต้องแนะนาตัวแล้วเป็นน้องยักษิ้วค่ะโอเควันนี้เราพามาดูต้นนี้ฮะเข้าเรื่องเลยเพราะหูมันเจ๋งมากนะครับเต่าร้างนั่นเองนะครับ ชื่อต้อนเต่าร้างใช่ต้นเต่าร้างเนี่ยไม่ใช่เต่านะครับแต่เป็นต้นไม้ค่ะแล้วเป็นปาล์มชนิดหนึ่งอ่าแต่ทําไมถึงชื่อเต่าร้างเต่ามันจะร้างบางที่ก็เรียกว่าเต่ารัางทําไมอ่ะรังแบบยิงรังอะ,อะไรอย่างเงี้ยฮ่ะ ที่มาของชื่อเนี่ยนะคบพี่จะเขียวเดยนให้ทราบไว้ก่อนว่ามันมีหลากหลายมันอาจจะมีตำนานนู่นตำนานนี้มีการเล่าขานกันมาหลายอย่างนะฮะแต่พี่จะเขียวคดินมาอย่างหนึ่งล้วจะเล่าให้ฟังน่าสนใจมากแล้วมันเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของต้นเต่าร้างนี้ด้วยชื่อเต่าร้างเต่ารังเนี่ยมันมาจากการออกดอกออกผลหอยต้นนี้นี่เองเราจะคยวดูมันจะออกดอกออกผลตั้งแต่ยอดแล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างเห็นไหมฮะ สีเข้มแล้วข้างบนนู้นเนี่ยแห้งและผลร่วงหมดแล้วไล,ล่ลงมานี่ผลเขียวอันนี้ไล่ามานี่ยังไม่ออกดอ,อดอกเลยแล้วนี่ดอกกําลังโตมอยู่เห็นไหมมันจะออกจากข้างบนแล้วไล่ลงมาข้างล่างนะครับถือเป็นความพิเศษใช่แล้วแบบค่อยๆไล,ล่ไล่มาแล้วเมื่อไหร่ที่ออกมาถึงข้างล่างสุดจนเต่าเนี่ยรั้งได้ถึงเนี่ยมันจะตายเต่าตายเหรอคะไม่ใช่เต่าตายต้นไม้ถอนเออตาย แหมถ้าเต่ามันร้างมันจะไปตายยังไงล่ะเธอ <c oughs> อันนี้ก็เป็นที่มาของชื่ออย่างหนึ่งเหมือนกัน<อ>นะครับแต่โดยปกติแล้วไอ้เต่าร้างเนี่ยมันจะมีหลายแบบมันจะมีเต่าร้างที่ขึ้นเป็นกอกับขึ้นต้นเดียเด่ยวๆนะครับแต่งขึ้นเป็นกอเงี้ยถ้าเต่ามัน,นร้างถึงไอ้ต้นนี้นะมันตายต้นเดียวนะต้นอื่นๆในกอมันก็จะยังอยู่นะฮะแต่ละต้นก็จะมีดอกมีผลของมัน,นะอะไรอย่างนี้<อ>ซึ่งไอ้เต่าร้างที่เป็นกอเนี่ยชื่อเป็นทางการชื่เต่าร้างแดงขึ้นเป็นกอที่ซึ้ดเยอะแย,เยะเลย เพราะว่าอะไรคะสวยใช่มันมันสวยปลูกประดับในสวนต่างๆล้างแดงอืมที่ขึ้นเป็นกอเนี่ยฮะอ่ะแล้วมันมีสีแดงไหมคะผลสุกเป็นสีแดงนะแล้วที่ชอบใช้กันมากเนี่ยเพราะให้บรรยากาศของสวนท ropical ไงอ่าเปิดกอเห็นไหมใบมันสีอะไงสีแบบเขียวเข้มเขียวเข้มเลยนะครับแล้วขึ้นแน่นๆลกๆเป็นกอเขียวจุ้มชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้ให้บรรยากาศของสวนท ropical ได้ดีเพราะนั้นคนชอบใช้กันมากนะครับอ้าวนี่น้องยาคิ้ว ดูนี่ฮะใบของเต่าล้างเนี่ยใช่ไหมสังเกตมันพิเศษนะถ้าใบแหลงมะพร้าวเลยทั่วไปนี่นะมันจะเป็นแบบแหลมๆแหลมๆไปแค่นี้ใช่ไหมหรือไม่ถ้าแบบใบกับต้นตาลเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นแฉกแฉกแต่ว่าเป็นแบบมือแต่เนี่ยใบมันออกมาแล้วมันมีแยกออกไปอีกนี่เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ยมันเหมือนหางปลาเหมือนจริงๆฝรั่งก็เรียกฟิชเทลป l palm นฮะอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะนี่คือความพิเศษมันที่ไม่เหมือนตาลไหนๆเลยนี่เป็นเอกลักษณ์เลยได้เห็นอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยเต่าล้างชัดเจนนะครับแล้วก็เนี่ยดูถ้าเต่่่าาลล้้้งงแแดนนนนีีีคือตหะเย มันจะขึ้นเป็นกออ๋อไม่เ<ช>หมือนเดเมื่อกี้ใช่ครับใช่ครับเนี่ยขึ้นเป็นกอนะครับต้นเมื่อกี้เดาว,ว่าอาจจะเหมือนกันค<อ>ินดแต่ว,ว่ามันยังไม่แตกเป็นกอเท่านั้นเองออรหรืออาจจะมีการตัดกอมันออกเล,เลยก็แล้วแต่นะครับคือถ้ามันเป็นต้นเดียวถ้าต่ำล้างยัางจะมีใหญ่ก็จมีใหญ่ับใหญ่เลยอ่ะนี่ก็เนี่ยมีลูกมีผลเหมือนกันเนี่ยต้องระวังนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกนี้ตบตกอยู่เนี่ยอย่าไปโดนอย่าไปจับเล่นชนะคันยิบ เต่าร้างอีกประเภทนึงคือเต่าร้างยักษ์ตัวนี้ต้องใหญ่แนะ่นอนก็ชื่อยักษ์นะเต่าร้างังถ้าอยากไปดูเนี่ยนะเป็นไม้ถิ่นเดียวของไทยนะเต่าร้างยักษ์เมืองน,น่านเต่าร้างยักษ์เมืองน,น่านเนี่ยคือต้นแบบใหญ่เลยนะแล้วสูง40เมตรอีกเหมือนกัน40อีกแล้วอีกแล้วครับเจอน้องยักษ์ิวเดี๋ยก็40เมตรทุกที<ฮ>ทุกทีนะฮะ เมืองไทยสูงได้แค่ไหนก็ปลูกไม่แค่นั้นอยู่ไปปลูกก็ไม่เตี้ยแต่ว่าอันนี้ยากหน่อยเพราะว่ามันขึ้นอยู่แต่แบบที่สูงจากแบบน้ำทะเลขึ้นบนเขาอะไรเงี้ยฮะก็ในไทยก็เจอที่อุานชาดดอยปูกาที่น่าถ้าใครสนใจตามไปดูนะครับก็จะเห็นว่าเหมือนป่าดึกดำบรรพ์ปาา่าโบราณป่าอะไรอย่างนี้เลยอ่ะเพราะฉนั้นก็มีสองแบบสิ่งที่เต่าร้างเนี่ยมันแตกต่างจากป่าทั่วทั่วไปอีกอย่างก็คือ,คอใบของมันดูตรงนี้ก็ตบตาพอเห็นอยู่นะตาปกติเนี่ยถ้าไม่เป็นแบบเหมือนขนนกก็จะเป็นแบบเหมือนมือ้เหมือนต้นตาลอะพรอย่างน ัแต่เนี้ยใบมันออกมาเนี่ยแฉกๆจะออกมาเหมือนเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับฝรั่งเรียกฟิชเทลปาล์มเป็นปาล์มแบบหางปลาอย่างเงี้ยมันทําให้เต่าล้างเนี่ยมันมีหน้าตาต่างกับต้นอื่นๆทั่วไปไงเรื่องขนมันเนี่ยเคยกินไหมกินได้เหรอคะบางคนกินนะล้างเนี่ยบางคนกินผลมันนะแต่ต้องมีกรรมวิธีในการทานเพราะผลมันเนี่ยมีพิษแล้วมันกินได้เหรอคะบางคนกินได้แต่กินสดๆไม่ได้พิษของมันเนี่ยอยู่ที่ผิวของผลของมัน มันเหมือนจะมีแบบมันมีขนเล็กๆไอ้ขนเล็กๆของมันเนี่ยมันคือแคลเซียมออกซาเลตคริสตัลสาสาการอีกแล้วมันจะเป็นเกล็ดแบบเหมือนเหมือนเป็นหนามเล็กๆเนี้ยครับพอทิ่มเข้าไปหรืโดนในมือแล้วมันจะทำให้แบบคันมากอักเสบแดงคันยิบเลยอ่ะ หมือนหมามุ้ยอย่างนงี้เลยฮะทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะหายมันก็จะดีขึ้นนะครับก็ไม่ถึงตายแต่อย่าให้เข้าตรงเข้าตาหรืออย่ากินเข้าไปให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วกันแตะเฉยๆนี่สำคันยิบแล้วก็แย่แล้วนะฮะก็คือเราไปโดนไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้เลยเตารางเนี่ยถึงแม้ว่าจะให้บรรยากาศที่ดีมากแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้งานอย่างงี้จับได้จับได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่ดอกๆอะไรเงี้ยได้อยู่แต่ผลมันเนี่ยแหละฮะอันตรายนะครับนี่ก็คือเตารางนะครับเป็นความรู้อ่า วันนี้เรารู้จักต้นเต่ารังกันแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเต่ารังก็จะมีเต่ารังที่เป็นต้นเดี่ยวกับเป็นต้นกอลองไปเลือกใช้กันดูนะครับว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงมีพิษมีอะไรตัอะไรนี้นะครับแล้วก็อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแล้วก็ยินดีหรือว่าอยากดูต้นอะไรเป็นพิเศษนะครับถ้ามีโอกาสเจี่เขียวจะจัดให้นะครับแน่นอนอ้าวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้ลาจะไปก่อนนะครับต้นเต่ารังนี่เองนะครับกับได้กันเจียเขียวนครับสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ